สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NICE EZ GAMING คลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Never After อีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการรีออฟนะว่าแบบไหนจะดีของทุกอาชีพเลยนะครับ แล้วก็การใส่คู่หูให้ด้วย ให้เข้ากับอาชีพของเรานะ ก่อนไปชมคลิปเนี่ย ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่อาชีพแรกเลยนะครับ อาชีพแรกก็คือ Assassin หรือว่าเงานั่นเอง ในส่วนตรงนี้เนี่ยการหาออฟเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วนะ ในคลิปเก่า ก็จะเข้าไปที่เป้นะครับ แล้วก็ไปที่ status แล้วมันจะมีเขียนอย่างเงี้ยว่องไว ตัวอักษรสีเขียวๆเนี่ยครับเจาะเกราะกายภาพอย่างเงี้ย ในส่วนของอาชีพเงาเนี่ย ผมแนะนำให้อัพ critical ไปด้วยนะครับ เพราะว่าในส่วนตรงเนี้ยอ่ะ มาดูที่ skill ของเขา skill ของเขาเนี่ย แน่เพิ่ม 3%อัตรา critical อันนี้อีกมี critical อีกครับ ซึ่ง critical ใน passive ของ skill อาชีพเงาเนี่ยมันเยอะมาก ผมจึงแนะนำให้อัพไปด้วยนะครับ ในการหาลิงก็จะประมาณนี้ เข้าไปที่หลอม โอเค ในส่วนของตัวนี้เนี่ยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะได้เซตเป็นสีทองกันหมดแล้ว มีแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงอยู่ ในสีทองเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ครับ ในการรีหาเนี่ยครับ ผมจะแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะว่าจะต้องรีแบบไหน อย่างแรกเลยคือดูที่ level bonus skill skill ไหนที่เราใช้มากที่สุดนะครับ ที่มันทำ damage ได้แรงที่สุดเราให้หาอันนั้นก่อนนะ ไปอยู่สักอันนึง อย่างตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเจาะเกราะกายภาพ โจมตีกายภาพ critical แล้วก็เจาะเกราะกายภาพ สับไปอย่างนี้ครับ ในส่วนของอันอื่นก็จะเหมือนกัน อาจจะเป็นป้องกันบ้าง เพิ่มเลือดบ้าง แต่ก็ต้องมีเจาะเกราะกายภาพกับคิปนไปด้วย เราต้องทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ ให้ครบทุกชิ้นนะ ซึ่งถ้าเกิดเราได้คีเยอะ สายเงาเนี่ยมันจะโหดมากเลยนะครับใน PVP ต่อมานะครับ ผมจะแนะนำคู่หูของสายอาชีพเงานะ ตัวแรกเลยก็คือเจ้าชายอสูร ตัวเนี้ยมันจะมี skill stun ด้วยนะครับ แล้วก็สร้างโจมตีกายภาพด้วย ถือว่าโหดมากเลย ควรมีนะ อีกตัวหนึ่งก็คือหนูน้อยหมวกแดงลูซี่ ลูซี่เนี่ยครับ เราจะได้ skill เพิ่มเลือดจากนางด้วยนะ 50%และแถมได้โจมตีกายภาพจากนางมาด้วย ควรมีนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คืออลิส เจ้าหญิงดินแดนมหัศจรรย์ ตัวนี้เนี่ยเราจะได้โจมตีกายภาพจากนางเนี่ย 1,040 แต้มเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ แถมยังได้เนี่ยการดึงดาบของนางเนี่ยนะครับ 225%ด้วย ถ้าเกิดใครไม่มีเจ้าตัวอลิสนะครับ ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้ Snow White Snow White เนี่ย skill active ของนางเนี่ยก็คือความพออกพอใจนะครับ แล้วก็จะสร้างโจมตีกายภาพด้วยนะ 253%เลยนะครับ ตัวเนี้ยถือว่าควรมีนะ อาชีพต่อมานะครับก็คือนักรบนะ หรือว่าสายแท้งของเรานั่นแหละ ในส่วนตรงนี้นะครับ เข้าไปที่เป้เหมือนเดิม status โจมตีกายภาพสูงสุด แล้วก็ต่ำสุดนะครับ แล้วก็ป้องกันกายภาพในส่วนของการรีออฟตัวละครตัวเนี้ย สำหรับสายแท้งเลยนะครับ ผมแนะนำให้รีอย่างนี้นะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ทุกอาชีพเลยต้องมีนี่ skill นะครับ อย่างน้อยสักหนึ่ง skill นั่นแหละ เลือกเอา skill ที่เราชอบใช้มากที่สุดนะ แล้วก็ทำ damage ได้ดีด้วย ในส่วนของตรงเนี้ย จะเป็นพลังป้องกันนะครับ แล้วก็เลือด แล้วก็โจมตีต่ำสุดกับโจมตีสูงสุดให้เราเลือกใส่นะ ที่เหลือก็ไล่ไปเลยครับ หลบหลีกบ้าง ป้องกันเวทบ้าง ป้องกันกายภาพบ้าง แล้วแต่อันนี้เลย สำหรับการรีออฟตัวนี้นะ สำหรับคู่หูที่ผมแนะนำในสายแท้งนะครับ ตัวแรกเลยก็คือนี่เจ้าชายขี่ม้าขาวเดวิด เดวิดเนี่ยนะครับ skill ของเดวิดเนี่ยจะเพิ่ม damage กายภาพด้วยนะครับ แล้วก็แถม skill active เนี่ย ของเดวิดเนี่ยจะเพิ่มโล่ป้องกันให้ด้วยนะ แล้วก็ได้เลือดเนี่ยสูงสุด 5% เลยนะครับ ตัวนี้โหดมาก อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือตัวนี้ เจ้าหญิงผมยาวเพนนีนะครับ เพนนีเนี่ย skill ของเขาเนี่ยจะเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนด้วยนะครับสำหรับแท้งเต็มตัวเลยนะ แล้วตัวเนี้ยเมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า 25% เนี่ย จะได้ damage ลดลงอีก 45% นะครับ เป็นตัวที่โหดมากเลยนะ แถมตอนปิดท้ายเนี่ยจะได้ stun เป็นเวลา 2 วินาทีด้วย โอเคสำหรับแท้งจ๋าๆเลยตัวเนี้ยควรใช้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือเจ้าหญิงกบฟิโอนา ฟิโอนาเนี่ยนะครับ skill ของนางเนี่ยก็คือนี่จะทำ damage ได้นะครับ 36% แล้วก็เอฟเฟกต์ป้องกันเนี่ย 6% นะครับสำหรับตัวเราด้วยนะ ได้ตั้ง 5 วิเลยนะครับ ควรมีอยู่นะสำหรับสายแท้งเลยตัวนี้ ในส่วนของสายอาชีพที่ 3 นะครับ ก็คือสายธนูนะ ในสายธนูเนี่ย มาดูที่ skill ก่อนนะครับ skill ของสายธนูเนี่ยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเพิ่ม speed โจมตีนะ แล้วก็พวกเข้าเป้าอะไรพวกนี้ ในส่วนของการรีออฟนะครับ เรามาดูที่เป้ status โอเค ว่องไวเจาะเกราะกายภาพ แล้วก็หลบหลีก ส่วนใหญ่เนี่ยจะคล้ายๆกับ นักเงานะของ Assassin มาดูที่อุปกรณ์เลย โอเค เรามาดูที่หลอม อันนี้ ตาม step เลยครับ อย่างแรกที่ต้องมีก็คือนี่เลยครับ level bonus skill ที่ต้องหามาก่อนชิ้นแรกเลยนะ แล้วก็ critical เข้าเป้า เจาะเกราะกายภาพนะครับ แล้วก็หลบหลีก อันนี้แล้วแต่คนเลยนะว่าจะเลือกแบบไหน แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเน้นก็คือ critical กับเจาะเกราะกายภาพนะครับ ส่วนอันอื่นก็จะประมาณนี้ เพิ่มเลือด หลบหลีก ป้องกัน แล้วแต่เราเลยอันนี้ ในสายธนูนะครับ คู่หูที่ผมแนะนำจริงๆอ่ะ มันจะเป็นสายโจมตีนะ สายธนูจะมีด้วยกัน 2 แบบก็คือสายธนูของนก กับสายธนูของหมาป่าที่เป็น support นะครับ ผมจะแนะนำโจมตีนะ ในส่วนโจมตีที่ผมแนะนำคือนี่เลย เจ้าชายอสูร ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ Assassin นะครับ เพราะว่ามันเป็นสายโจมตีกายภาพเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างโจมตีเหมือนกัน ยิ่งถ้าเราตีเร็วและเข้าเป้าเนี่ย จะทำ damage กายภาพได้มากขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ Snow White Snow White ก็เหมือนกันครับ สร้างการโจมตีกายภาพเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่อลิส อลิสจะเป็นการโจมตีกายภาพเหมือนกันครับ เพื่อเพิ่ม damage ของตัวละครนะ ให้หนักขึ้นก็แนะนำเป็นการโจมตีทั้งล้วนเลย หรือใครจะแบบเอามาป้องกันด้วยก็ได้นะครับ เจ้าหญิงเงือกน้อย เอามา sup ด้วย แล้วก็ sup ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ อันนี้ ซึ่งก็ควรเอามาปรับเปลี่ยนกันนะ แล้วแต่คนชอบเลยในส่วนตรงนี้นะครับ มาถึงอาชีพสุดท้ายแล้วนะครับ ของวันนี้นะ นั่นคือสายแม่มดนะครับ สายนี้จะมีทั้งหมด 2 สายนะครับ จะเป็นสายธาตุไฟกับสายธาตุน้ำแข็งนะ ที่ผมเอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ ส่วนใหญ่ skill ก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่อง skill เนี่ยผมแนะนำไปเบื้องต้นแล้วแหละแต่เดี๋ยวกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ ในส่วนของการรีออฟเนี่ย โอเค เรามาเริ่มที่การรีออฟก่อนนะครับ เข้าไปที่เป้ก่อน แล้วก็ status เหมือนเดิมเลยนะ ส่วนของแม่มดเนี่ย มันจะเป็นโจมตีเวทสูงสุด แล้วก็โจมตีเวทต่ำสุดนะครับ แล้วก็มีป้องกันเวทด้วย โอเค ออฟจะประมาณนี้ มันเข้าไปดูที่ออฟเลยครับ ในส่วนของออฟเนี่ย โอเค เหมือนเดิมครับ ดูที่ level bonus skill นะ มีน้ำแข็ง แล้วก็บอลน้ำแข็ง อันเนี้ย เราควรใช้เปล่า ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เอานะครับ แล้วก็มีเปลวไฟ ผมใช้ท่านี้ผมก็ต้องใช้ แล้วก็ critical เวทด้วย อันอื่นก็จะเป็นโจมตีเวทครับ สูงสุด โจมตีเวทต่ำสุด อาจจะมีตึงล่างด้วยก็ได้นะครับ เผื่อใครใช้นะ โอเค แล้วก็มีป้องกันเวทเผื่อไว้ด้วยนะครับสำหรับอันอื่นนะ ก็ใส่ไปพวกเลือด ป้องกันเวทอะไรอย่างนี้ มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคู่หูของสายอาชีพแม่มดนะ อันนี้ที่ผมแนะนำเลยก็คือตัวนี้ซินเดอเรลล่านะครับ ซินเดอเรลล่าเนี่ยคือจะทำ damage เวทนะครับ ให้สูงมากเลยนะ แล้วก็มี skill ของนางเนี่ยที่เป็น active นะครับ ถ้าเกิดเข้าสู่สถานะเศร้าเนี่ย เราจะได้ damage เพิ่มอีกนะครับ เป็น damage เวท390 แต้มด้วย ถือว่าโหดมากครับอันนี้ ในส่วนของเรื่องสายเนี่ย ถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ย ตัวนี้ผมจะแนะนำให้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำ damage เวท แล้วก็เป็น damage ไฟด้วยนะครับ อันนี้บอลไฟโจมตี 2 ครั้งด้วย แล้วก็ได้ damage เวทเพิ่มอีก ส่วนอาชีพของสายน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็คือราชินีหิมะที่ผมแนะนำเลย แต่คือจะใส่ไป 2 ตัวเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครหาได้นะ อันนี้ นี่คืออัญเชิญน้ำแข็งมา แล้วก็โจมตีเวทด้วยนะครับ แล้วก็มี passive เนี่ยครับ damage ต่อเนื่องของน้ำแข็งเนี่ย ก็คือจะเยอะมาก 35% เลย โหดมากเลยนะครับ ตัวนี้ แนะนำให้ใช้นะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะ ถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดตรงไหนเนี่ย ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ว่าจะเป็นอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ